อะไปดูเทคนิคกันต่อไปครับนะฮะเทคนิคสามเหลี่ยมต่อด้านหรือว่ารองเท้าแตะนะครับเออทำไมถึงเรียกมันว่ารองเท้าแตะ ลูกลองดูภาพเนี้ย ลูกลองดูภาพนี้นะ อันเนี้ยสามเหลี่ยมเนาะ พอมันถูกต่อด้านนี้ออกมาครับ ตรงเนี้ยเหมือนกับเป็นพื้นรองเท้าไหม เออ ญี่ปุ่นเขาก็เลยเรียกว่ารองเท้าแตะ เห็นไหมครับเออ อะ สามเหลี่ยมต่อด้านหลักการใช้ง่ายๆแค่นี้เอง ต่อด้านใดด้านหนึ่งออกมา โดยต้องไม่คดไปจากแนวเดิม ต้องไม่คดไปจากแนวเดิมนะอะลองดูลองดู อย่างเช่นนี้ครับ อย่างเงี้ยมันไม่คดไปจากแนวเดิมโอเคป่ะ อะ เขาต่อออกมาแล้วนะครับ มันจะเกิด มุมภายนอกเกิดขึ้น มุมภายนอกมันจะวัดจากเส้นที่ต่อนั่นแหละ ไปหาด้านของสามเหลี่ยม วัดจากเส้นที่ต่อไปหาด้านของสามเหลี่ยม อันเนี้ย จะเป็นมุมภายนอกที่จะเกิดขึ้นจากการต่อด้าน เจ้ามุมภายนอกนี้ ให้ดูว่ามันติดกับมุมภายในตัวไหนก็จะไม่เอาตัวนั้น ติดกับมุมภายในตัวไหนก็จะไม่เอาตัวนั้น อย่างในอันนี้ครับลูกจะเห็นว่ามันติดกับมุมภายในคือ C ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เอา C ติดกับตัวไหนไม่เอาตัวนั้น ไม่เอา C มันก็เลยเป็น A บวก B มุมนี้โตเท่ากับ A บวก B อะมาดูภาพต่อไปลูก เขาต่ออันนี้เขาต่ออันนี้ นะครับเนี่ยต่อมาไม่คดจากแนวเดิมเลยนะ โอเค มันทำให้เกิดมุมภายนอกขึ้น มุมภายนอกจะวัดจากเส้นที่ต่อ ไปหาด้านของสามเหลี่ยม เห็นไหมครับ เออ ตอนนี้ ขนาดของมุมนี้ครับ มันติดกับมุมภายในคือมุม A ติดกับมุมภายในคือมุม A เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เอา A งั้นมุมภายนอกตัวนี้จะโตเท่ากับ มันติดกับ A ก็ไม่เอา A นะ B บวก C A เนี่ยเวลาใช้ใช้ง่ายๆแค่นี้ครับ อะ ต่อไปนะ ถ้าเราต่อเส้นนี้ออกมาครับถ้าเราต่อเส้นนี้ออกมาครับ มุมภายนอกจะวัดจากเส้นที่ต่อไปหาด้านของสามเหลี่ยมนี่ครับมุมภายนอกตัวนี้ มันติดกับมุมภายในคือมุม B ติดกับมุมภายในคือมุม B เพราะฉะนั้น ติดกับตัวไหนไม่เอาตัวนั้น ติดกับ B ก็ไม่เอา B จึงเป็น A บวก C ต่อไปนะครับ เขาต่อด้านนี้ออกมาครับ ต่อแล้วต้องไม่คดไปจากแนวเดิมนะ มันก็จะเกิดมุมภายนอกขึ้น มุมภายนอกวัดจากเส้นที่ต่อนั่นแหละ วัดมาหาด้านของสามเหลี่ยม งั้นตรงนี้คือมุมภายนอก โอเคไหมลูก งั้นมุมภายนอกตัวนี้นะครับ
A C
มันติดกับ C ใช่ไหม ภายนอกตัวนี้ติดกับ C ก็ไม่เอา C มันจึงโตเท่ากับ
A B
A บวก B โอเค อ่ะ เข้าใจวิธีการใช้ของมันยังลูก
อาจารย์ครับ
อ่ะ ใครเข้าใจแล้วยกมือสิครับ ใครเข้าใจแล้วยกมือสิครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันนะครับ ในภาพนี้ครับ รู้สังเกตตัวสามเหลี่ยมเนี่ยคือแค่นี้ ตัวสามเหลี่ยมแค่นี้นะ แล้วเขาต่อด้านนี้ออกมาใช่ป่ะ ใช่ไหมเขาต่อด้านนี้ออกมาถูกป่ะ มองออกยัง งั้นมุม x ตรงนี้คือมุมภายนอก เจ้า x เนี่ยมันติดกับมุมภายในตัวไหนก็จะไม่เอาตัวนั้นใช่ไหมครับ มันติดกับมุมภายในคือเจ้ามุมดอกจัน ลูกไม่ต้องเสียเวลาไปหาดอกจันก็ได้ ก็มันติดตัวไหนก็ไม่ใช้ตัวนั้นน่ะ
ใช่
ติดตัวไหนไม่เอาตัวนั้น ก็ในเมื่อไม่เอาจะไปเสียเวลาหาทำไม ก็ไม่ต้องหาก็ได้ จากนั้นเจ้ามุม x ตัวนี้ เจ้ามุม x ซึ่งเป็นมุมภายนอกตัวนี้ x เป็นมุมภายนอก ติดกับมุมดอกจันมันก็ไม่เอาดอกจัน ดังนั้นขนาดของ x ก็จะเป็น 75 บวกกับ 63 เห็นไหม ก็ได้ 138